ทำไมผมออกแดงๆ ทุกคนจะเล่าก่อนว่าเนี่ย ไม่ได้ย้อม หนูไม่ได้ย้อมนะทุกคน หนูไม่ได้ย้อมใหม่นะ คือหนูว่าไปสระผมที่ร้านใช่ไหม แล้วก็แบบว่าก็เลยบอกเขาว่าแบบ เออสระกับคือหนูจะไปตัดผมด้วยเนี่ย คือไปตัดมานิดนึงแบบซอยๆให้มันเป็นทรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลยบอกพี่ช่างว่า แบบว่าขอสระยาม่วงได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็แบบอ๋อมันหมดค่ะมันหมดไม่มีอะไรเงี้ย เขาแบบพูดขึ้นมาว่ามีอันเนี้ยค่ะเป็นแบบว่าม่วงสุดพิเศษม่วงที่ทำให้ผมม่วงก็เลยอ๋อก็ไม่ได้คิดว่ามันจะม่วงขนาดนี้ <laughs> ทุกคนบอกว่า <coughs> ก็ไม่ได้คิดว่าจะม่วงขนาดนี้ก็นึกว่ามันจะเป็นม่วงแบบ ม่วงแบบม่วงหม่นหม่นม่วงแบบม่วงเงี้ยทุกคน นึกออกปะ ไม่ใช่อ่ะมันม่วงแบบ ม่วงเลยอ่ะม่วงแบบม่วงตะโกนอ่ะทุกคน นั่นแหละ สุดพิเศษไหมล่ะ น้ำยาม่วงสุดพิเศษไหมล่ะ มันทำสีใช่นี่ก็เลยถามเขาว่าแบบ เออมันจะหลุดไหมเขาก็หลุดค่ะเหมือนทำสีปกติเลยอะไรเงี้ย ก็อ๋อ โอเค แล้วไป มันแดงไหมมันจะออกแบบ ม่วงม่วงแดงแดงอ่ะมันไม่ได้ม่วงแบบม่วงเลยมันก็ไม่ได้แดงแบบแดงเลยมันเป็นแบบ ม่วงบานเย็นเหรอไม่ใช่แดงบานไม่แดงม่วงเหรอแดงอมม่วงม่วงอมแดงไม่แน่ใจ